ครับตอนนี้กำลังเทเสานะครับเหลืออยู่4ต้นสุดท้าย มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พวกนี้ก็เทเรียบร้อย พลาสติกหุ้มเสาเรียบร้อยครับบ่มเสาให้มันแข็งแรงขึ้นกว่าเก่า นี่ครับกำลังเทกัน เทมือนี้แล้วมืออื่น แกะแบบนะครับ มืออื่นนี่แกะแบบ นี่แหละครับงานของเรา รับงานโครงสร้างโครงหลังคา ทั่วภาคอีสานนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมาจ้างนะครับ สำหรับทางสร้างรับเหมาท่านใดนะครับอยากเอาทีมงานเราไปร่วมมือนำ ติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ เพราะว่าทีมงานของเราครับ เป็นงานโครงสร้างโดยเฉพาะงานโครงหลังคาโดยเฉพาะนะครับ มาว่าจ้างกันได้เลย นี่ครับเหลือ3ต้นสุดท้าย ที่3ต้นนี้แล้วก็จบนะครับ
เพื่อนว่าเพื่อนหน่อยเพื่อนยังไม่เจอกันนะ เดี๋ยวนะ
ผู้รับเหมาท่านใดนะครับที่ขาดคนนะครับ ขาดคนเฮ็ดโครงสร้างให้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมว่างผมก็สิไปให้นะครับ ผมบ่ว่างผมก็สิว่าบ่ว่างนะครับ ผมรับทำทั่วภาคอีสานนะครับ รับทำทั่วภาคอีสาน สำหรับผู้รับเหมาท่านใดนะครับขาดคนงาน ก็ไม่ติดต่อทีมงานของเฮาได้นะครับ เฮ็ดโครงสร้างโครงหลังคานะครับ เสาอยู่นี่26ต้นนะครับ เขาก็เทเทียละ13ต้น เท2มือ เท2มือมือนี้ก็เป็นมือที่2เทมือนี้เสร็จมืออื่นก็สิแกะแบบ แกะแบบเสร็จแล้วเขาก็ต่อประปาให้เขานำครับ ต่อระบบน้ำให้เขานำ ระบบน้ำเขาต่อไปแล้วในห้องน้ำเขาก็ต่อลงพื้นนะครับ ต่อลงพื้น ขุดหลุมส้วมให้พร้อมครับ มันก็เฮ็ดต่อเนื่อง ขุดหลุมส้วมให้พร้อม